คอนโด ICON III Thonglor สุขุมวิท 55 เพียง 5 นาทีจากสถานีรถไฟฟ้า BTS ทองหล่อ ทำเลใกล้สถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งช้อปปิ้งต่างๆ มากมาย ห้องนี้ตั้งอยู่บนชั้น 26 ขนาด 123 ตารางเมตร พร้อมเข้าอยู่ทันที layout ของห้องทำให้ดูโอ่โถง กว้างขวาง สบาย มีระเบียงไว้นั่งเล่น กินลมชมวิว จำนวน 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และอีก 1 ห้องอเนกประสงค์ ภายในโครงการมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องรับรอง ห้องประชุม เหมาะสำหรับการอยู่เป็นครอบครัว ทำเลใกล้สถานศึกษา โรงเรียน และโรงพยาบาล สนใจเยี่ยมชมห้องนี้ติดต่อคาค่าได้เลยนะคะ ที่นี่เหมาะกับคนที่อยากอยู่ใจกลางเมือง แต่ยังชอบความเป็นส่วนตัว เพราะค่อนข้างเงียบและก็สงบมากๆเลยค่ะ และมีบรรยากาศที่ร่มรื่นอีกด้วย